เสียงพิณเสียงแคนเจ้าเป็นสัญญาณบ่งบอก ได้เวลากลับมาพบพี่พ้อน้องอีกคือเก่า กับรายการเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง คลิปนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นมาของบ้านรังกาใหญ่ มาเว้ามาเล่าถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้ชมครับ บ้านรังกาใหญ่เป็นตำบลหนึ่งในเขตการปกครองของอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวอำเภอ อยู่ห่างจากตัวอำเภอพิมายมาประมาณสิบกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมาประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรครับ ตำบลรังกาใหญ่มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่จุดสามสี่หก ตารางกิโลเมตร คิดเป็นไร่กะได้ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดสองห้า ไร่ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลโบด อำเภอพิมาย และกะเขตของตำบลลุงตะเคียน อำเภอห้วยแถลง ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ของตำบลนิคมสร้างตนเอง ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย ตำบลรังกาใหญ่มีหมู่บ้านในเขตปกครองอยู่นำกันยี่สิบหมู่บ้านครับ เดิมนั่นพื้นที่แถวนี้ ขึ้นอยู่กับตำบลในเมืองอำเภอพิมาย เมื่อประมาณวันที่หนึ่งธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่ง เพิ่นก็ได้แยกออกมาจัดตั้งเป็นตำบลรังกาใหญ่ ซึ่งใน ตอนนั้นก็มีพ่อใหญ่กำนันพรมกาดก้องเป็นกำนันคนแรก จากประวัตินะครับความเป็นมาของตำบลรังกาใหญ่นี่เพิ่นว่า ได้ตั้งมีการจัดตั้งเป็นตำบลขึ้นสองครั้งสองคราเด้อครับ ตั้งขึ้นในยุคแรกๆนั้น ก็ได้ยุบไปและก็เมื่อตั้งขึ้นในยุคที่สองนี่ กำนันผู้ปกครองจังแม่น พ่อใหญ่กำนันพรมกาดก้องครับ ต่อมาเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสภาตำบลรังกาใหญ่เพิ่นกะได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล หลังจากนั้นต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลรังกาใหญ่ เพิ่นกะได้เปลี่ยนแปลง ยกฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบล จากประวัติความเป็นมาของชุมชนหมู่บ้าน ก็ได้มีผู้เล่าไว้ว่าบ้านลังกาใหญ่ตั้งขึ้นในปีพ.ศ.ใดนั้นบ่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัดเพียงแต่ทราบจากคนเฒ่าคนแก่ผู้เพิ่นเป็นกกเป็นเข่าเป็นเหงาเป็นกอ เพิ่นได้เว้าได้เล่าสู่ลูกสู่หลานฟังสืบๆต่อกันมาว่า เมื่อประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีที่ผ่านมา ดินแดนแถบบริเวณบ้านลังกานี่ มีสภาพเป็นป่ารกทึบนะครับหรือว่าเอิ่นตามภาษาบ้านเฮากะ ว่าเป็นป่าเป็นดงนั่นแหละครับมีสัตว์ป่าชุกชุม แถวตีนดงก็เป็นที่ลาดลุ่มน้ำคือมีลำน้ำเข้มไหลผ่านซึ่งเป็น ลำน้ำสาขาหนึ่งของ แม่น้ำมูล นอกจากนี้ก็ยังมีห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติอีกหลายหม่องหลายบ่อนครับบ่ว่าสิเป็นหนองรังกาหนองสมงหนองเสือเฒ่าหนองสารหนองเรือ หนองเหล่านี้แหละครับจึงนำความอุดมสมบูรณ์ให้ รอบๆบริเวณพื้นที่ เหมาะแก่การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกพืช เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ สำหรับการตั้งถิ่นฐานนั้นเพิ่นว่าหลังจากที่มีการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ลงในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ได้มีทหารนายหนึ่งครับซึ่งเป็นคนพิมาย ชื่อเดิมเพิ่นชื่อว่าดำ เป็นคนที่มีถิ่นกำเนิดและก็ตั้งบ้านเฮือนอยู่ข้างเมรุพรหมทัตในสมัยนั้น ได้รับหน้าที่เป็นทหารในช่วงที่มีการปราบกบฏ และมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้ที่แม่นปืน จนว่าเพิ่นได้รับตำแหน่งถึงขั้นขุนชื่อขุนชาญ หลังจากที่เพิ่นได้ปลดราชการทหารแล้วเพิ่นก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ ประกอบอาชีพเป็นพรานป่า เที่ยวล่าเนื้อในเขตบริเวณแถวดงแถบนี้เมื่อเพิ่นได้มาเห็นสภาพพื้นที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็จังได้กลับไปชักชวนเอาพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพากันเข้ามาตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ใกล้ๆกับหนองน้ำซึ่งหนองน้ำนั่นก็คือหนองรังกาโดยการตั้งบ้านเฮือนอยู่ห่างหนองน้ำมาประมาณห้าร้อยเมตรจากนั้นก็ให้ชื่อนามบ้านว่าบ้านหนองรังกา ต่อมาก็ได้มีผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ร่วมกันจนเริ่มเกิดเป็นชุมชน ในยุคนั้นสมัยนั้นครับลูกชายของท่านทหารดำเนี่ยครับเพิ่นชื่อรอดโดยความที่เป็นคนมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพิ่นก็จังได้ชักชวนกันสร้างวัดสร้างว่าขึ้นโดยได้ไปนิมนต์หลวงพ่อเพ่งและกะหลวงพ่อยอด จากวัดกลางนครปัจจุบันก็คือวัดพระนารายณ์มหาราช มาเป็น องค์ประมุขประธาน นำสร้างวัดสร้างว่า แล้วก็ตั้งชื่อวัดขึ้นว่าวัดใหม่เล่ไล่ลองเพื่อให้สอดคล้องหรือว่าคล้องจองกันกับบ้านหนองหญ้ารังกา สำหรับวัดกะบ่ได้มีบันทึกหลักฐานว่าสร้างขึ้นในพ.ศ.ใดคือกันครับแต่ว่าใน โบสถ์หลังเก่านะครับมีบันทึกหลักฐานไว้ว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งตั้งแต่มีการสร้างวัดสร้างว่ามาก็มีเจ้าอาวาสมาแล้วยี่สิบสององค์ จากที่เคยเกริ่นไปแล้วนั่นแหละครับว่าบ้านลังกานะครับจริงๆแล้วเพิ่นได้ถูกยกขึ้นเป็นตำบลสองครั้งสองคราน้ำกัน ครั้งแรกเข้าใจว่าขึ้นอยู่กับตำบลประตูชัยซึ่งอยู่ในเมืองปัจจุบันนะครับและก็ได้แยก มาเป็นตำบลลังกาครั้งแรก โดยมีหมู่บ้านสกาดบ้านช่องโค้บ้านลังกาใหญ่ บ้านตะบันบ้านพุทธาซึ่งมีนายคุ้มค้าขายเป็นกำนันคนแรก และก็ต่อมามีนายบัวค้าขาย นายเขียว นายบุญกำเนิด นายพูนสุขสบาย นายค่ำค้าขาย สมัยนายค่ำค้าขายเป็นกำนันกะประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตำบลรังกาใหญ่กะถูกยุบลงกลับไปขึ้นกับตำบลในเมือง หลังจากนั้นต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ก็ได้ขอตั้งตำบลรังกาใหญ่กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง โดยในครั้งนี้ก็จังมี พ่อใหญ่กำนันพรมกาดก่องเป็นกำนันคนแรก คนต่อมาก็คือ กำนันชัดพันดี ในช่วงที่ขุนชานได้อพยพครอบครัว และก็มีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านรังกาใหญ่ในตอนแรกๆนั้น มีคนจีนคนหนึ่งครับชื่อข่วย เพิ่นได้เดินทางมาจากทางประเทศจีนโดยเรือประโดงหรือว่าเรือใบนั่นแหละครับ เขามาทำมาค้าขายอยู่ที่บ้านรังกาแห่งนี้ ชาวบ้านเอิ้นเจ๊กข่วย เป็นต้นตระกูลของนามสกุลสืบค้า เจ๊กข่วยเพิ่นมีเมียเป็นคนไทยครับ มีลูกหลานแตกเล่าแตกกอออกมามากมาย โดยบรรพบุรุษเป็นคนจีนมักค้าขายก็เฮ็ดให้พี่น้องชาวบ้านลังกาในยุคนั้นมีอาชีพค้าขายควบคู่กันไปกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นอกจากนี้ก็ยังมีการไปค้าขายทางเกวียนครับปุละ ข้ามไปยังทางฝากฝั่งประเทศเขมร สินค้าที่เอาไปขายก็มีผ้าไหมแน่ผ้าฝ้ายขันลงหินขันทองเหลือง เสื้อผ้าหวายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ด้วยลักษณะการประกอบอาชีพของพี่น้องชาวบ้านลังกาในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อมีการ ให้ขอตั้งนามสกุลนะครับ นามสกุลของ พี่น้องชาวบ้านรังกาใหญ่นี่ ก็จังสิ มี คำว่าค้านี่ อยู่เกือบแทบทุกผู้ทุกนามนะครับบ่ว่าสิเป็น สกุลสืบค้า สกุลค้าขาย สกุลสมัครค้า สกุลโชคค้า สกุลชอบค้า สกุลเพี้ยนค้า แล้วก็อีกหลายๆค้าครับพี่น้อง อันนี้เป็น ที่ไปที่มาของนามสกุลของพี่ของน้องในเขตชุมชนแถวนี้ สำหรับหมู่บ้าน ในเขตการปกครองของตำบลรังกาใหญ่ที่กล่าวไปแล้วนะครับ มีอยู่ยี่สิบหมู่บ้านนำกัน ก็คือบ้านพุทธาหมู่ที่หนึ่ง บ้านฉกาดหมู่ที่สอง บ้านช่องโคหมู่ที่สาม บ้านรังกาใหญ่หมู่ที่สี่ บ้านตะปันหมู่ที่ห้า บ้านหนองน้ำกินหมู่ที่หก บ้านรังกาน้อยหมู่ที่เจ็ด บ้านหนองสมงหมู่ที่แปด บ้านพุทธาหมู่ที่เก้า บ้านนิคมพัฒนาหมู่ที่สิบ บ้านนิคมสามัคคีหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านหนอง รังหมู่ที่สิบสอง บ้านตะปันหมู่ที่สิบสามบ้านพุทธาพัฒนาหมู่ที่สิบสี่ บ้านตะปันสามัคคี หนึ่งหมู่ที่สิบห้า บ้านสามัคคีหมู่ที่สิบหก บ้านหนองคู่ประชาสรรค์หมู่ที่สิบเจ็ดบ้านหนองสมงพัฒนาหมู่ที่สิบแปด บ้านตะปันประชาสรรค์หมู่ที่สิบเก้า บ้านหนองไส้หมู่ที่ยี่สิบ ครับนี่คือบริบทชุมชนของบ้านรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับถือว่าเป็นชุมชนเศรษฐกิจอีกหม่องหนึ่ง ที่กำลังมีการพัฒนาขยับขยายมาเป็นชุมชนเมือง มื้อนี้ได้มีโอกาสนำเรื่องเล่าวและก็บริบทชุมชน ของบ้านรังกาใหญ่มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมให้ได้ สดับรับรู้ได้คุ้นเคยนะครับได้หูได้เห็นความเป็นไปเป็นมาของชุมชนเพิ่นแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ